สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Drive Culture ช่องของคุณสำหรับข่าวสารและรีวิวรถยนต์ล่าสุด วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถกระบะที่ดุดันและทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาด นั่นคือ Ford F หนึ่งร้อยห้าสิบ Raptor สองพันยี่สิบห้า ที่กลับมาอีกครั้งพร้อมการอัปเกรดทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่โหดยิ่งขึ้นกว่าเดิม มาดูกันว่า Raptor รุ่นใหม่นี้จะมีอะไรน่าสนใจและยังคงเป็นเจ้าถนนในสายออฟโรดอยู่หรือไม่ ตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบ Ford F หนึ่งร้อยห้าสิบ Raptor ได้สร้างชื่อเสียงในฐานะรถกระบะสายพันธุ์ดุที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง และในปี สองพันยี่สิบห้า Ford ได้ยกระดับ Raptor ให้เหนือขึ้นไปอีกขั้นด้วยโครงสร้างที่แข็งแกร่งขึ้น ระบบกันสะเทือนที่พัฒนาใหม่และขุมพลังที่ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่แบบออฟโรดและการใช้งานในชีวิตประจำวัน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Raptor สองพันยี่สิบห้า ซึ่งยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งและดุดันเอาไว้ แต่ถูกปรับให้ดูทันสมัยและล้ำสมัยขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Ford ตัวโตที่บ่งบอกถึงความเป็น Raptor อย่างชัดเจนไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ออกแบบให้มีเส้นไฟ ดี อาร์ แอล ที่คมชัดขึ้นเพิ่มความดุดันและลุคที่ล้ำสมัย กันชนหน้ามีการออกแบบให้แข็งแกร่งขึ้นพร้อมแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถที่ช่วยปกป้องอุปกรณ์สำคัญเมื่อลุยทางวิบาก ด้านข้างของตัวรถดูทรงพลังด้วยโป่งล้อขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มความกว้างและเสริมความมั่นคงในการขับขี่ ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด หรือ สิบแปด นิ้วที่มาพร้อมยางออฟโรด บี เอฟ Goodrich เค โอ สอง ซึ่งออกแบบมาให้สามารถรับมือกับพื้นผิวที่โหดร้ายได้ทุกประเภท ด้านท้ายของ Raptor มาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัยยิ่งขึ้น และท่อไอเสียคู่ขนาดใหญ่ที่ให้เสียงกระหึ่มและทรงพลังแบบที่แฟนๆ ของ Raptor ต้องหลงรัก เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารคุณจะพบกับการออกแบบที่ให้ความรู้สึกทั้งหรูหราและดุดันในสไตล์ออฟโรด แผงคอนโซลกลางและแผงประตูใช้วัสดุ soft touch และคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อเพิ่มความพรีเมียมแต่ยังคงทนทานต่อการใช้งานหนัก เบาะนั่งถูกออกแบบมาให้รองรับการขับขี่แบบออฟโรด โดยมีทั้งรุ่นที่หุ้มหนังแท้และรุ่นที่ใช้วัสดุหนังอัลกันตาราที่ช่วยให้เกาะตัวดีขึ้นในระหว่างการขับขี่ที่สมบุกสมบัน พวงมาลัยหุ้มหนังอัลกันตาราพร้อมแป้น paddle shift ถูกออกแบบมาให้ตอบสนองได้อย่างแม่นยำ หน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสองถึงสิบห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และมาพร้อมระบบ Sync สี่ ที่ทำให้การควบคุมฟังก์ชันต่างๆ เป็นเรื่องง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีหน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาด สิบสอง นิ้วที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถแบบเรียลไทม์ รวมถึงโหมดการขับขี่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติ โหมดสปอร์ต โหมดลากจูง และโหมดบาฮาสำหรับออฟโรด มาดูขุมพลังของ Raptor สองพันยี่สิบห้า กันบ้างรุ่นมาตรฐานมาพร้อมเครื่องยนต์ สามจุดห้า L EcoBoost วี หก Twin Turbo ที่ให้กำลังมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงถึง หกร้อยเก้าสิบเอ็ด นิวตันเมตร ขับเคลื่อนด้วยเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่ตอบสนองได้รวดเร็ว และให้การขับขี่ที่ลื่นไหลมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับสายโหดที่ต้องการความแรงแบบสุดขีด Ford ยังมี F หนึ่งร้อยห้าสิบ Raptor R ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ ห้าจุดสอง Supercharged วี แปด ที่สามารถรีดกำลังได้สูงกว่า เจ็ดร้อย แรงม้าทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถกระบะที่แรงที่สุดในตลาดปัจจุบัน ระบบช่วงล่างของ Raptor สองพันยี่สิบห้า ได้รับการอัปเกรดให้ดียิ่งขึ้น ใช้โช้ค Fork Live Valve ที่สามารถปรับระดับได้อัตโนมัติตามสภาพพื้นผิว และช่วยซับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้น พร้อมระบบกันสะเทือนหลังแบบ Five Link ที่ช่วยให้การควบคุมรถดีขึ้นและเกาะถนนได้มากขึ้นในทุกสภาพการขับขี่ ในส่วนของโหมดการขับขี่ Raptor สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับโหมดพิเศษที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการลุยทางวิบาก ได้แก่ Baja Mode สำหรับการขับขี่ด้วยความเร็วสูงในทะเลทราย Rock Crawl Mode สำหรับการปีนหินและพื้นผิวขรุขระ Mud Sand Mode สำหรับเส้นทางโคลนและทรายลึก Tow Haul Mode สำหรับการลากจูงสิ่งของหนักๆ ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยฟอร์ดจัดเต็มให้กับ Raptor สองพันยี่สิบห้า ด้วยระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง เช่น Ford Company Pilot สามร้อยหกสิบ ที เอ็ม ที่มาพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติและระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Adaptive Cruise Control ที่สามารถปรับความเร็วอัตโนมัติตามสภาพการจราจร Blind Spot Monitoring ระบบเตือนจุดอับสายตา สามร้อยหกสิบ Degree Camera ที่ช่วยให้มองเห็นรอบตัวรถได้อย่างชัดเจน สรุปแล้ว Ford F หนึ่งร้อยห้าสิบ Raptor สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะที่ยังคงความเป็นผู้นำในกลุ่มรถออฟโรด ด้วยดีไซน์ที่ดุดันสมรรถนะที่ทรงพลังเทคโนโลยีล้ำสมัยและระบบกันสะเทือนที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ชื่นชอบการขับขี่แบบออฟโรด หรือมองหารถกระบะที่แรงและหรูหราในเวลาเดียวกัน Raptor สองพันยี่สิบห้า ก็ตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอน แล้วคุณคิดว่า Ford F หนึ่งร้อยห้าสิบ Raptor สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะที่ดีที่สุดในตอนนี้หรือไม่ คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตาม DRIVE Culture เพื่อรับข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆอยู่เสมอ เจอกันในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ